สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องมืัอนี้กับพ่อกับช่องไข่หมกสวรรค์ที่เก่านะพี่นอนะ้องเนาะฝากเด้อพี่นอ้องฝากกดไลก์กดแชร่ช่องด้านในนะ้องพี่นอนะ้องเนาะยังเป็นช่องอะไรน,น้อยยังม,มีผู้ติดตามไลค์กับฝากพี่นอ้องซอยไล่ซอยแช่ให้เน็ตเด้อจ้าสบายดีสบายดียดพ่อแม่พี่นอ้องยามแรงแรงเนาะ มอน,นี้ก็กินปิ้งหมูพี่นอ้องแซบแซบนัวๆกับครอบครัวไข่หมกอีกแล้วเนาะสบายดีเบิดสุกูทุกคนนอกต่างประเทศนอกประเทศในประเทศกับเบิดสชุกูชุกคนทีน่เขามาหาปึง่งับส้มเม่ไข่หมกไม่ยางลูกเคยกับบางกิตุงคือเก่าพี่นอ้องสีมือคนน้นคูนผเก่า สดเด้อบารกิตุนอ่ะพี่น้องสูงยาวขาวรั่วสูงยาวขาวรั่วน้อจนว่าโมเมนต์จังส่นเล่านะเลาตักแดดลายพี่น้องโมเมนต์เราดำเราตักแดดลลยเมนพอครัวนี่มนเมนพนง,งานใดงานนั่นพนเห็ดกินพี่น้องสู่กินบรจิจ้างในว่านหรอ <laughs> อาซาสมัครอาซาสมัก <c oughs> บักกิตุงก็โสดมาลายผ้าละปีละพี่น้องเออย,ยังบ่มีผู้แสบผู้สาวน้ำโมยสนใจติดต่อเด้อติดต่อผ่านข่อยได้เด้อพายมักเด้อไ <c oughs> อโยเรากบ่ปลายบ่หน่อยเราพี่น้องจะข่าเลขสามนี่แหละ มาหน่อยลาไลายแปลนี่ก็น้องชายบุขาเนาะน้องชายลาบาบาบบอในน้อยหนึ่งแล้วแบบยังเต็มเมื่อยากเต็มบาทน้องๆชายลาค่ะเป็นอาจารย์ได้พี่น้องบแเต็มบาทบาบ้าบบอเด้อดาดาน้อยหนึ่งแล้ว็บบอยากเต็มไอต้นแล้วอยู่พี่น้องอีต้นเนีนเราบ็เต็มบาท้ายบุโเว้ยบ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อนี่น้องชายลาบุขา น้องไซคผู้หนึ่งนะ่อยู่บ้านม่วงไข่เป็นอะพี่น้องเอ้ยเย้ยกับบริลลงเนาะแบรอนน้องลงเพราะว่าบริลล์คอยส่วนอยู่เพื่อนเพื่อนกับอยู่เพื่อนเย้กับไปอยู่ตลาดมันอีกปก็มาปิ้งโมูสูพนน่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะบุกคอยว่าวลายปนได้น้องคอยกระได้ว่าวเป็นยามเราเป็นคนบุกคอยว่าวลายแล้วว่าวเป็นยามใครได้ว่าแวแหละฟังเราว่าวอย่างเดียวพี่น้อง ซอยเข้าไปซอยเข้าไปนี่กระบ,บัวไล่ขึ้เก่าพี่นอ้องกระบัวไล่กระบัวไล่ไส่ไก่กระบัวไล่บัวไล่ปักเซ่กรบ,บัวไล่ปักเซ่เซนะไส้แดงนี่บัวไล่ไส่ไก่สวัสดิ์มะเขืลูกสาวหล่าหอยน้อพี่นอ้นองนอ้อ สบายดีหรือยังกินโมเม้นเบียนโอ้สิพันหมดแล้วพี่น้องเอเ้ยเพิ่นเป็นฉากฉากกับมีลายเพิ่นพังกระตุน้นแต่กระพรอนไปน้ำลูกสาวข่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อเนี่ยกับบุคอยห้อนมาได้พี่น้องเลยมันมันอันลมในน้อยหนึ่งเนาะมีดอกกระเจียวอยู่ได้ละเลยในดอกกระเจียวเพื่อนให้เบิ่งผู้สา้าเป็นอะไรผูา้าเช้า ยวดยวดใหม่ยวดยวด,ยวดพี่น้องสบายดีปะสกุศลทุกคนผู้ได้เคยกินหนพี่น้องอน,นี้หมากันนี้นะหมากยางพี่น้องมัดหนึ่งหาพันพี่น,อนอ้องพลไม้ป่ามันอยู่กลางป่ากลางดงถูกดงโคกอันนี้อีรอพี่น้องเลยผู้ดได้เคยกินนี่แซ่สบหวานๆสมบลงวนๆหมากยางพี่น,อน,นอ้อง บ้านพี่น้องเอ,อิ้นมากยังแน่นอนนี่เนอะได้ซองกระตาผูหมัดอย่างอยากเห็นต้นมันด้เป็นอะไรเนาะเคือ <c oughs> อะไรบอะมือน,นึ่งบอแดงคือมือนั่นมือนั่นแดงแดงอ่ะ แม่คงจะไปปีนเอาแล้วพี่น้องเลยยางนี่ก็ได้ซูงบะซูงบะกาปีนขึ้นขนาบขนาบขนาบขึ้นพือเอามาขายพี่น้องมาหาพันกีบเดินจ่าไดเออมาอุดหน,นุนอยู่ตลาดรักแปดขอกินข้องดูบ้านห้าหลายอย่างพี่น้องยามนี่กับพุละไม่ป่าออกมากออก แค่ม uh, ักตะกว่มทำกอนเดหัวใจนี่ซิมซิมที่นอง ไหมุดแดงคือเก้าแม่คอย้ายกระแดกเหมือนกัน,มน,มกน,นไม่ใครมุกคล้ายนี่พี่น้องกระเจียวบานกระเจียวบานดอกกระเจียวจ้า กองหามันเก็บกองซาบะได้นะไปดูด้าว้าทั้งนี้ก็เป็นกล้วยพี่น้อง กวยซสาพรมันจะเซโกนซสาพรนสาพรกวยซสาพรคายวิหพันเนี่อะไรล่านี่ค่ะเอาหามไปหามไปพี่น้องผ้ได้ดีชาค่ะ อย่าตีกันเด้อจ้าอย่าตีกันเด้อจ้าเด้อโลไลไปได้ไปแรกโลหะซโลหะพันพี่น้องแมงขนุนน่อยแมงขนุนน่อยโลหะซิพันจ้าโลสองยบาทากามาใหม่ๆ